อ่ะหงายท้องละ อ่ะยังอยู่ยังอยู่ อ่าส่องใกล้ๆเลย เห็นอยู่ในน้ำ ดุกดิกดุกดิก โอ้ยมีกล้ามด้วยนะครับ มีกล้ามด้วย อืม อ่าใกล้ๆเลย โอ้โห นี่มีกล้ามแล้ว เบ่งกล้ามซะด้วย โอ้เยอะเหมือนกัน นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรทุกท่านครับ กระผมหลังเขาครับ เกษตรกรคนใหม่ที่ชอบสรรหาอะไรใหม่ๆเพื่อเราจะได้สิ่งใหม่ๆใหม่ๆท่านที่สนใจเลี้ยงกุ้งนะครับ อ่าเป็น ผู้เลี้ยงกุ้งมือใหม่ ยังไม่รู้ยังไม่ทราบยังไงก็เรามาเลี้ยงไปด้วยกันครับนะ หาประสบการณ์ด้วยกัน ผมนี่ก็ ผมจะศึกษาค้นคว้าตลอดทั้งดูคลิปจาก YouTube ถามถามคนที่เขาเคยเลี้ยงคนที่เขา ขายกุ้งบ้างนะครับถามด่าครับจนเขารำคาญครับ <laughs> โทรไปหาบ้างส่งข้อความไปบ้างอ่ะเจออย่างนั้นอย่างนี้ทำยังไงครับแต่ก็ดีครับเขาก็บอกผมนะสงสัยเขาสงสาร <laughs> ดูหน้าตาน่าสงสาร นะครับ อ่ะ ต่อไปครับ การเลี้ยงกุ้งก้ามกรามในนาข้าวนะ อ่าหัวข้อแรกเลยนะครับที่เราต้องเริ่มนะครับคือหนึ่ง การเตรียมบ่อครับ ปิ้ง การเตรียมบ่อนะครับ เอ่ออันนี้คือสำหรับ บ่อที่ขุดใหม่นะครับบ่อขุดใหม่ อย่างภาพที่เห็นนี่นะครับผมขุด บ่อนะครับกว้างหกคูณสิบเมตรนะครับหกคูณสิบเมตร ก็เท่ากับหกสิบตารางเมตรนะครับ เอ่อขุดลงไปลึกประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ เมื่อขุดแล้วครับเราต้องทำการตากดินไว้นะครับให้แดดเผาอ่าประมาณหนึ่งอาทิตย์ผมก็ทิ้งไว้เจ็ดวันพอดีเพื่อให้แดดทำการเผาไหม้ฆ่าเชื้อโรคก่อน นะครับเชื้อโรคอะไรต่างๆที่อยู่ในดินนะ อ่าจากนั้นครับ เราก็จะใส่ ขี้วัวครับ กับปูนขาวเพื่อแก้ปัญหาดินเปรี้ยวหรือดินที่เป็นกรดครับ ถ้าหากว่าดินเปรี้ยวเนี่ย ถ้าเกิดเราปล่อยลูกปลาลูกกุ้งไปครับอาจจะตายได้ครับเพราะนั้นเราก็ต้องแก้ดินเปรี้ยวก่อนโดยการใส่ขี้วัวครับผมก็ศึกษามาทั้งนั้นครับนะดูจากเขามา บ่อนี้ผมใส่ไปทั้งหมดสามกระสอบครับ นะทั้งหมดประมาณเก้าสิบกิโลก็ใส่เผื่อไว้สำหรับปลูกข้าวด้วย จากนั้นก็ ใส่แบบโรยนะครับโรยไปอ่าสำหรับการใส่ขี้วัวในบ่อนะครับ เอ่อบางทีเขาก็ไม่ค่อยจะแนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่า เอ่อเมื่อเราใส่ขี้วัวเข้าไปในบ่อแล้วนะครับมันจะเกิดเป็นน้ำเขียวนะครับหรืออาจจะเป็นพวกอะไรอ่ะเป็นพืชเป็นสาหร่ายอะไรในน้ำนะครับเกิดขึ้น พวก เอ่อน้ำเขียวเนี่ยตอนกลางคืนมันจะทำให้อ่าออกซิเจนนะครับน้อยนะครับก็อาจจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีต่อกุ้งนะครับ ก็ถ้าเราใช้อาจจะลดปริมาณลงนะครับสำหรับการใส่ขี้วัวครับ อันนี้ก็คือ เป็นการเตรียมบ่อนะครับโดยการปรับสภาพดินนะครับ ต่อไปครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของความปลอดภัยครับ นะเราต้องให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าลูกกุ้งเนี่ย เป็นสัตว์ที่แบบมีความอะไรอะ อ่อนโยนบอบบางนะครับต้องดูแลเป็นพิเศษครับความปลอดภัยครับมีเรื่องของน้ำครับ น้ำที่เราจะเอามาใช้เลี้ยงกุ้งเนี่ย ต้องสะอาดและปลอดภัยครับโดยปราศจากพวกสารเคมีและพวกยาต่างๆครับ สารเคมีก็เช่นปุ๋ยเคมีนะครับ ซึ่ง ไม่ควรจะมีนะครับไม่ให้มีนะครับเราจะไม่ใส่ปุ๋ยในนาข้าวของเรานะครับ รวมจนถึงพวก ยา พวกยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้านะครับต้องระมัดระวังไม่ให้มีนะครับไม่ให้ใช้ในนาของเรา รวมจนถึงบริเวณที่ข้างๆด้วยนะครับเพราะว่าที่นาที่สวนข้างๆเนี่ยมันก็จะมีเช่นใส่ปุ๋ยเคมีใช่ไหมฉีดยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะครับถ้าเกิดว่ามันมีน้ำเนี่ยที่ไหลมาจากนาข้างๆที่ข้างๆไหลเข้ามาในนาเรานี่แหละอันตรายครับเพราะนั้นเราต้อง กั้นไว้ให้ดีครับอย่าให้น้ำ จากที่ข้างๆไหลเข้ามา ต่อไปครับ เอ่อ เรื่องของศัตรูของกุ้งของลูกปลาที่เราเลี้ยงเช่น อะไร <laughs> งูโอ้นี่ตัวอันตรายครับ งูที่จะเข้ามากินนะครับ นะวันนั้นวันที่มาล้อมรั้วก็เจอไปตัวหนึ่ง นะครับอะไรอีกปูครับปูที่จะลงไปนะครับปูก็กินนะ กินกุ้งกินปลานี่หนีบขาดเลยนะ <coughs> และมีพวกสัตว์อื่นๆครับเล็กๆน้อยที่จะ มารบกวนนะครับนะอันนี้พวกสัตว์ต่างๆ อันนี้อันนี้ ชุดหนึ่งก่อนเล่าชุดนี้ก่อนครับเพราะนั้นเรื่องของความปลอดภัยครับผมเลยทำแบบนี้ก็คือการล้อมรั้วครับ ไปดูกัน นี่คือบ่อที่ผมใช้เลี้ยงนะครับตรงนี้ ที่ว่าขุดหกคูณสิบเมตรครับ เพื่อความปลอดภัยครับผมเลย ล้อมรั้วนะครับนี่ โดยผมใช้ ตาข่ายไนล่อนสีฟ้าแบบนี้ครับ จะเป็นตาข่ายเหมือนมุ้งอ่ะบางทีเขาก็เรียกตาข่ายมุ้งนะครับ กันพวกสัตว์ต่างๆที่จะเข้าไปงู ปู แมลงต่างๆครับที่จะเข้าไปแย่งไปรบกวน แนะนำครับตาข่ายนี้มันจะมีความกว้างนะครับอยู่ จะมี ต่ำสุด ที่เขาที่เคยเจอนี่คือเก้าสิบเซนนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบเซน หนึ่งร้อยห้าสิบเซนอันนี้ผมใช้หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ ไปจนถึงสองเมตรนะครับความยาว หนึ่งม้วนเนี่ยจะยาวอยู่ยี่สิบเจ็ดเมตร นะครับไปซื้อได้ที่ร้านขายทองนะครับเออไม่ใช่ <laughs> ไปซื้อได้ตามร้านขายเครื่องมือการเกษตรหรือว่า เอ่อ เครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านนะครับมี ที่ผมซื้อมานี้กว้างหนึ่งร้อยห้าสิบเซน ราคาหนึ่งม้วนนะครับยาวยี่สิบเจ็ดเมตรสามร้อยหกสิบบาทอันนี้ถือว่าถูกสุดละ ความจริงสามร้อยแปดสิบผมพูดดีครับ <laughs> เขาลดให้ยี่สิบ นะบางที่แพงครับแพงสี่ร้อยกว่า เกือบห้าร้อยนะครับอันนี้ผมก็ใช้ ตัวกว้างหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับแต่ว่ามาตัดครึ่งนะเพราะมันอยู่ด้านในสวน นะครับผมล้อมอีกชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวสวนผมจะล้อมรอบๆให้หมดเลยนะครับก็ใช้แบบสูงๆนี้นี่คือล้อมด้านข้างอันนี้ล้อมด้านในอีกชั้นหนึ่ง แล้วเราก็ปักหลักครับ นะ ปักหลักตอกลงไปให้แน่นก็ตัดผมตัดผ้าครับครึ่งหนึ่งแล้วมาขึงครับ ใช้ลวดมัดขึงขึงให้ตึงขึงให้ตึง และด้านล่างครับขอบล่างครับผมขูดก่อน ขูดเป็นร่องนะ ร่องประมาณสักคืบหนึ่ง ขูดดินออก แล้วก็เอาขอบผ้าเนี่ย ใส่ลงไปแล้วก็เอาดินกลบแค่นั้นเอง กลบกลบทับไว้ครับ ยังมีอีกชุดหนึ่งยังมีอีกอย่างหนึ่งครับเรื่องของความปลอดภัยก็คือ เอ่อ ปลาครับ ที่เป็นอันตรายปลาอะไร ปลาช่อนนะครับปลาช่อนนี่เป็น ปลาแบบประเภทกินเนื้อครับเพราะฉะนั้นปลาช่อนจะมากับน้ำนะครับ เราต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยก็คือ ไอ้ท่อที่ส่งน้ำเข้าครับนี่นะ ส่งน้ำเข้าไปในบ่อ ผมก็จะ ทำการกรองก่อนครับโดยใช้ตาข่ายนี่แหละตาข่ายสีฟ้าเนี่ย ผูกมัดครับ ไว้เวลาน้ำเข้านะครับก็จะกรอง กรองไม่ให้ พวกสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้าไปอันนี้เป็นชั้นด้านในนะครับด้านนอกนี่ผมปิดพลาสติกไว้ เพื่อไม่ให้น้ำเข้าเพราะว่าพอละสำหรับน้ำ นะครับถ้าเปิดออกก็แบบนี้ เห็นไหม น้ำก็ไหลเข้าละ มันก็จะกรองครับเพราะนั้นปลาช่อนหรือว่าพวกสัตว์อื่นๆก็เข้าไม่ได้ละ นะครับ ต่อไปครับ หัวข้อที่สองครับ การทดสอบบ่อ นะครับ เมื่อเราเตรียมบ่อเสร็จ เราเอ่ออยากจะรู้ว่าบ่อเราอ่ะ มันปลอดภัยหรือยังนะครับ ใช้ได้หรือยังนะครับ มันก็มีวิธีการทดสอบแบบง่ายๆครับอ่ามันมีวิธีการทดสอบก็คือ แป๊บหนึ่ง ใช้กุ้งฝอยครับ มา ทดสอบกับน้ำ ถ้ากุ้งฝอยอยู่ได้แสดงว่าปลอดภัยก็ปล่อยกุ้งก้ามกรามได้นะครับ ผมเลยทำการหากุ้งฝอยมานะครับ แล้วก็เอาใส่ในตะกร้า แล้วเอาผ้า ตาข่ายแบบมุ้งเนี่ย ผูกมัดอีกทีนึงนะครับ ตามรูปที่เห็น แล้วก็เอาแช่ลงในน้ำบ่อ ที่เราจะเลี้ยงกุ้งนะครับ ก็ แช่ ก็น่าจะหลายๆวันนะครับนะก็ไม่มีกำหนดแน่นอน จากนั้นก็ผมแช่ได้อยู่สามวัน นะครับพอน้ำมันขุ่น นะครับ จากนั้นก็มาดูเปิดดู ก็ยังอยู่นะครับ มีตายอยู่ตัวหนึ่ง ก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำไม่ปลอดภัยเนี่ยกุ้งตายหมด กุ้งตายหมด นะครับ ก็ น่าจะสันนิษฐานได้ว่าน้ำไม่ปลอดภัย แต่นี่กุ้งยังอยู่ครับ แต่มาดูแล้วสามวันนี่ เออเป็นโคลนเลยนะครับในตะกร้า นะ ก็สงสารน้องกุ้งก็ถือว่าน่าจะปลอดภัยระดับหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งครับ บ่อข้างๆบ่อกุ้งเนี่ย ผมก็ ปล่อยลูกปลานิล นะครับ ปล่อยไปละโอ้ได้ปล่อยไปก่อนหน้าประมาณเกือบสองอาทิตย์นะครับ ประมาณสิบวัน นะ ก็ ดูแล้วปลานิลไม่ตายเลยครับ ยังอยู่ได้สบายครับว่ายน้ำด็อกเด็กด็อกเด็กด็อกเด็กมีความสุขก็ถือว่า ปลอดภัยครับ ก็ คนนั้นก็สรุปได้ว่าน้ำที่เรานำมาใช้เลี้ยงกุ้งเนี่ย ก็ถือว่าปลอดภัยสำหรับลูกกุ้งนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการทดสอบ เอ่อ ความปลอดภัยนะครับ เรื่องของน้ำที่จะเอามาใช้เลี้ยงกุ้งได้นะครับ อืม ต่อไปครับ สาม การเตรียมปล่อยพันธุ์กุ้งนะครับ อ่าซึ่งก่อนที่เราจะ อ่า สั่งหรือซื้อพันธุ์กุ้งมาครับ ก็ควรจะมีการ คำนวณพื้นที่นะครับ ที่จะใช้เลี้ยงว่า เรามีพื้นที่เท่าไหร่ แล้วก็ควรจะ ปล่อยกุ้งไปเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมาตรฐานเนี่ย ที่เขากำหนดมานะครับ เขาบอกว่า พื้นที่หนึ่งตารางเมตรนะครับ หนึ่งตารางเมตรควรจะเลี้ยงกุ้งอยู่แค่ประมาณห้าตัวครับห้าตัวเท่านั้น เขาบอกว่า อย่าโลภมาก <laughs> นะครับแต่โดยทั่วไปมันก็มีตั้งแต่ประมาณ ห้าบ้างเจ็ดบ้างถึงประมาณเยอะสุดนี่น่าจะสัก สิบตัวนี่ก็พอได้นะครับ เยอะสุดนะ อ่าส่วนความสูงของน้ำนี่ก็สักสามสิบเซน ความสูงนะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแค่นี้ครับเพราะว่ากุ้งนี่จะจะหากินจะอยู่ด้านล่างนะครับจะอยู่ล่าง บนพื้นบ่อนะครับกุ้งจะไม่อยู่สูงนะครับ ที่เขาให้กำหนด ห้าตัวต่อตารางเมตรเนี่ยเพราะว่า พื้นที่พอกุ้งโตขึ้นมานะครับมันจะได้โล่งนะครับกุ้งก็อยู่กันไม่แออัดไม่ยัดเยียดนะครับ นะไม่แย่งกันกินไม่แย่งกันใช้นะครับก็ไม่ต้องมีใครประท้วง นะ เผลอๆนี่กุ้งอยู่ใกล้กันมากไม่ได้ครับ ก็ต่อสู้กันเดี๋ยวก็กินกันอีกนะครับ แต่ของผมนะครับ ผมก็เตรียมมาละนะอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ การเตรียมพื้นที่ กว้างหกเมตรยาวสิบเมตรนะครับ อ่าก็เท่ากับหกสิบตารางเมตร โดยผมแบ่งครึ่งครับ แบ่งครึ่งกึ่งกลางเนี่ยใช้ผ้า ตะข่ายกั้นไว้เพราะผมจะเลี้ยงทีละครึ่งครับผมจะเลี้ยงครึ่งนี้ก่อน นะครับ ครึ่งนี้ให้โต พอสักสองเดือนก็มาเลี้ยงครึ่งนี้ต่อนะครับมันก็จะเป็นรุ่นครับ แล้วผมก็จะมีกุ้งที่โตไล่เลี่ยกันตลอดไปนะครับไม่ขาดแคลนละ แต่ว่าบ่อนี้สามสิบตารางเมตรถ้าจริงๆก็จุได้อยู่ สามร้อยตัวนะครับไม่เกินสามร้อยตัวแต่ผมจะสั่งมาสี่ร้อยตัว สี่ร้อยตัวเพื่อเอามาฝากไว้ก่อน ตอนเล็กๆนี่อยู่ได้นะครับสี่ร้อยตัวเยอะกว่านี้อยู่ได้นะครับเพราะพื้นกุ้งตัวเล็กครับก็ยังไม่แย่งพื้นที่กันแต่พอโตมาครับผมก็จะแยก ออกมาอีกร้อยตัว เอาไปเลี้ยงไว้ที่อื่นครับเป็นการฝาก อนุบาลเลี้ยงไว้ก่อนครับให้กุ้งเข้าโรงเรียนอนุบาลเนอร์เซอรี่ไปก่อน <laughs> ครับผมนี่คือการ เตรียมพื้นที่นะครับแล้วก็จำนวนกุ้งครับ เอาละ ตอนนี้เราเสร็จสิ้นกระบวนการในการเตรียมบ่อ การทดสอบบ่อและการเตรียมที่จะเลี้ยงกุ้ง ก็ขาดอีกอันหนึ่งที่ไม่มีไม่ได้ครับ ตัง <laughs> ไม่งั้นเลี้ยงไม่ได้นะครับ ตอนนี้ ผมได้สั่งกุ้งไปแล้วนะครับกุ้งก็กำลังจะเดินทางมาแล้ว นะครับ ต่อไปครับก็โปรดติดตามตอนที่สองนะครับผมจะปล่อยพันธุ์กุ้งนะครับลองไปดูว่าจะทำอะไรยังไงกันต่อไปนะครับคลิปนี้ชุดนี้มันจะมีเป็นตอนเป็นตอนนะครับก็ติดตามจนกุ้งโตได้กินกุ้งอุ้ย อร่อยอร่อยนะครับติดตามได้ครับสำหรับร้อยแปดเกษตรทำมาหากินนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย อืม